นะครับจะมีความสุขนะครับสมเจตนาตามที่เรามุ่งหวัง นะครับเพราะว่าเหรียญ หยดน้ำที่ที่ท่านได้ให้กับพี่น้องนั้นเป็นเหรียญแคล้วคลาด นะครับก็ติดตัวไปท่านจะได้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งหลาย นะครับก็ขอบพระคุณ เออโอ้เห็นพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ก็ดีใจกับพี่น้องมีแต่ผู้ได้บุญได้กุศล อ๋อครับเออและที่สำคัญที่สุดเหนือกว่านั้นนอกจากที่แคล้วคลาดจากพยานอันตรายท่านอยากได้อะไร ดังที่ผมนำเรียนว่ารูปภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแปะไว้ที่บนหัวนอนกราบไหว้และก็เหรียญที่ได้เนี่ยอยากจะได้ก็อธิษฐานขอท่านนะครับก็จะได้สมเจตนานะครับอธิษฐานขอเอาก่อนนอนกราบที่ทำดีได้ดีอยู่แล้วครับ คนเราศาสนาพุทธนี่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย นะครับหัวใจของศาสนาคือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส นะครับที่สำคัญที่สุดศาสนาพุทธเป็นศาสนาทางวิทยาศาสตร์ครับทดลองแล้วเห็นจริงไม่ใช่ศาสนาทางไสยศาสตร์ที่หวังลมๆแล้งๆถ้าไม่เชื่อพี่น้องลองได้เลยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าไม่เชื่อพี่น้องอยากจะลองเดินออกไปนี่ไปตีหัวเขานี่พี่น้องได้เข้าโรงพักแน่นอนนั่นคือการทำไม่ดีเสียงคนอื่นเสียงได้แต่เสียงเจ้าของเสียงไม่ได้นะครับการทำไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วอ้าว เออท่านโปรยทานมาอ้าวเก็บเอา ค่อยๆนั่งเนี่ยล่ะหัวเข้าสีเหลือง เอออ่ะด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ขอให้พี่น้องได้รับในสิ่งดีๆโอ้ ผู้ที่จะบริจาคเตรียมปัจจัยแล้วแถวยาวเหยียดไปติดตัวไปทุกแห่งหน นะครับความสำเร็จความเจริญมั่นคง นะคุณ ทีมงานเออพยายาม เออปัจจัย เออ มีหมวดทุนผู้กองทุนเขาจะแลกกัน พัสดีสงครามไส้กรอกย่างนะครับคุณตำบลบางแก้วชนะคุณอภันธ์ศรีดูเดชเป็นน้ำลำไยและเซอร์วิสพันตำรวจโทวิสาสิริเกียรติวิไลนางสาวรัตนาศรีสุวรรณขนมเค้กและคุกกี้คุณพรทิพย์ศรีจันทร์พร้อมคณะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวดาบตำรวจธีรพงษ์หงส์สักแก้วพร้อมครอบครัวเป็นน้ำดื่มข้าวหมูปิ้งนะครับคุณพ่อสมจิตไทยธีระเป็นไอศกรีมคุณอนัญญาชาติชนะเป็นขนมหวานบัวลอยคุณสุภาพรอุณาศรีเป็นน้ำชาเป็นกาแฟ ร้านขวัญข้าวร้านขวัญข้าวไม่ได้แจ้งนะครับนะครับขอบคุณพันตำรวจเอกอาทิตย์ชัดชัยรัตนเวชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจตุรัสนี่เป็นกาแฟสดสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับ อำเภอเนินสง่าเป็นส้มตำผัดหมี่คุณตุลกีปกป้องนะครับอ่านกมลน้ำส้ม คุณตุ้ยคุณจุ๋มคุณ แม่เย็นนะครับเป็นนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็คุณทวีวันคุณน้ำทิพย์น้องกอย่างมุ่งสมัครเป็นน้ำส้มสองร้อยแก้วคุณสิทธิชัยพาทิพย์เป็นน้ำดื่มน้ำหวาน